Walking Dead ชัด
สภาพถนนตอนนี้ นึกว่าเมืองร้างครับ ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา
ๆ Walking Dead ชัดๆเลยอ่ะ
สองข้างทางนี่ขาวโพลนไปด้วยลูกเห็บ
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเห็นสำหรับผู้ที่ใช้รถสัญจรไปมา ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอจุนนะครับ
จอด จอดเก็บลูกเห็บ
ก็จะจอดเก็บลูกเห็บ
บ้าไปแล้ว
นี่นะครับ ลองดูครับ นี่น่าจะมีลูกเห็บ
อ๋อ
นี่ครับ เก็บลูกเห็บกัน อย่างสบายอกสบายใจ นะฮะจอดเก็บลูกเห็บกันอย่างสบายอกสบายใจ
อันนี้ถ้าเป็นหิมะนี่เขาเทตักไปบ้านนะ
นี่ครับจะเห็น
อ๋อ
เลย สีขาวโพลนครับ เก็บลูกเห็บ เก็บลูกเห็บ จัดเต็ม นี่ฮะ สีขาว
นี่
ไม่ธรรมดา และดูสภาพถนนนะครับ นึกว่าเป็นเมืองร้าง Walking Dead
ล็อกรถด่วนเดี๋ยวซอมบี้ออกดอก
นี่อีกหนึ่งจุดครับ
อ๋อ
ตอนนี้ตื่นเต้นกันมากนึกว่าหิมะตกในพะเยานะครับจริงไม่ใช่
ได้ได้ได้
จริงไม่ใช่
ถ่าย
ไม่ใช่
ถ่ายหู
มันคือลูกเห็บครับ
ถ่ายหูก็ลุงเฮฟ ตายละค่ะ
<laughs> มันคือลูกเห็บทั้งนั้น สองข้างทางคือลูกเห็บ
อ๋อ
ยิ่งกว่าขนมปังฮาตึม
ตาตาตา
นี่ครับ เก็บลูกเห็บกลับบ้าน สบายอกสบายใจนี่ฮะสองข้างทางถ้าเกิดจะเห็นนะครับ
เออ
เป็นสีขาวทั้งหมด เอาเป็นว่าเราพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ